สวัสดีครับ ผมน้องนนท์ ITK นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ไปเข้าร่วมงาน meeting ของห้องเรานะครับ ของห้อง GAY4GUY นะครับ จัดขึ้นโดยงานชื่อว่า GAY4GUY CELEBRITY FANCY Night 2015 นะครับ เราจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคมนะครับ จัดขึ้นที่ร้านแอปอารีนารัชดาซอย 4 นะครับ สามารถเข้าไปร่วมงานกันได้นะครับ ค่าเข้างาน 350 บาทนะครับ ฟรีตลอดทั้งงานนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเจอเหล่าบรรดา DJ Camfrog นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานกันได้นะครับ ก็ส่วนในตัวงานนั้นนะครับ ก็จะมีการประกวดชุดแฟนซีนะครับ โดยมีของรางวัลให้มูลค่า 10,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่ประกวดนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ก็จะได้รับสร้อยคอทองคำแท้นะครับ หนัก 1 สลึงมูลค่า 5,000 บาทนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้เป็นเงินสด 3,000 บาทนะครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 จะได้เงินสด 2,000 บาท ส่วนคนที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ ก็จะได้เงินสดอีก 1,000 บาทนะครับ ก็พอมีของรางวัลก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ แต่งตัวนะครับ เข้ามาร่วมงานของห้องเราได้นะครับ เข้ามาร่วมงาน meeting ของห้องเราได้เนาะ GAY4GUY CELEBRITY FANCY Night นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ 24 ตุลาคมนะครับ ที่แอป Arena ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ไปเข้าร่วมงาน meeting ของห้อง GAY4GUY ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ งาน meeting ของเราจัดขึ้นครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งต่อ 1 ปีเนาะก็ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ อย่าลืมนะครับ GAY4GUY CELEBRITY FANCY Night 2015 วันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย